สวัสดีท่านผู้ชมดิฉันอาจารย์ปุ้มนะคะอัยมันอัยรากุลวัฒน์จาก AngthongNews ในนามครอบครัวข่าวอ่างทองนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เป็นวันมหาสงกรานต์ประเพณีไทยเรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็มาใช้สิทธิ์ค่ะใช้ความเป็นผู้สูงอายุของตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้สูงอายุของตำบลหัวไผ่กว่า ห้าร้อย คนเลยนะคะ ที่จะมาร่วมกิจกรรมกัน และนอกจากนั้นนะก็จะมีการสวดมนต์มีการรดน้ำผู้ใหญ่ มีท่านในอำเภอเมืองมาด้วย แต่มีผู้สนับสนุนจากบริษัทไทยคาร์บอนในนามของอาติเบล่ากรุ๊ปนะคะ แต่ในภาพรวมของการจัดงานของตำบลหัวไผ่ในวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกับน้องปูค่ะ ซึ่งเป็นพัฒนาชุมชนของตำบลหัวไผ่กันเลยค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เชิญชวนผู้สูงอายุทุกท่าน วันนี้ในงานภายในงานของเรานะคะ ในตำบลหัวไผ่เราจัดงานยิ่งใหญ่ค่ะท่าน คนประมาณ หนึ่งพัน คน ซึ่งเราเริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน เรามีการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดนะคะ วันที่ สิบ สิบเอ็ด ซึ่งผ่านมาแล้วเรามีการแห่พระ มีผู้คนจำนวนมากมายมาร่วมงานนะคะ และในวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ เป็นงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ ซึ่งภายในกิจกรรมของเรานะคะ ในช่วง สายๆจะมีการทำบุญถวายพระนะคะ เลี้ยงพระเพล แล้วมีโรงทาน ร้านอาหารจำนวนมากมายนะคะ ที่จะมาร่วม ในการให้บริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเรานะคะ ซึ่งถือได้ว่าวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะ ร่วมนำอาหารมามากมายจำนวน สามสิบ กว่าล้านนะคะ ค่ะ และสำหรับงานในวันนี้นะคะ เราเริ่มต้นด้วยการทำบุญถวายพระเลี้ยงพระเพลนะคะ หลังจากนั้นเราร่วมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ ส่งน้ำพระ และร่วมจับสลากของรางวัลมากมายนะคะ โดยภายในงานของเรานะคะ มีของรางวัลจำนวนมากมายได้แก่พัดลมหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากระติกน้ำร้อนที่นอนและอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้นะคะ ผู้สูงอายุจำนวนมากมายได้มารวมตัวหลั่งไหลมารวมตัวกันที่ตำบลหัวไผ่ของเรานะคะ
สวัสดีครับผมนายรักศักดิ์เทียนชัยครับในอำเภอเมืองอ่างทองนะครับต้องขอสวัสดีวันสงกรานต์ครับทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ สิบสาม เมษายนซึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทองนะครับได้จัดกิจกรรมอยู่ทุกท้องถิ่นทุกท้องที่นะครับโดยเฉพาะอบตเทศบาลนะครับก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็กิจกรรมของผู้สูงอายุนะครับเนื่องในวันมหาสงกรานต์นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็อยากจะให้จังหวัดอ่างทองเราเป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยนะครับเล่นสงกรานต์อย่างประเพณีวัฒนธรรมและที่สำคัญคือดื่มไม่ขับนะครับแล้วก็สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับปีนี้วันสงกรานต์ของ อำเภอเมืองอ่างทองนะครับเป็นประเพณีที่ ดีนะครับเป็นประเพณีที่ปลอดภัยและที่สำคัญคือเราสืบสานประเพณีให้คงอยู่กับพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองตลอดไปแน่นอนครับ
สวัสดีครับ เราในนามของตัวแทนกลุ่มอดิตยาเบอร์ล่าของประเทศไทยนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์ปีใหม่ปีนี้นะฮะ เราได้มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนค่อนข้างที่จะเยอะ หนึ่งในนั้นก็คือการมอบข้าวสาร ห้าพัน ถุงนะให้กับชุมชนทั้งหมด หก ชุมชนรอบโรงงานของเรานะอย่างเช่นชุมชนโพสะหัวไผ่แล้วก็จำปาหล่อนะครับ แล้วก็เนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยนี้ ในนามของกลุ่มอดิตยาเบอร์ล่าแห่งประเทศไทยนะ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะจงดลบันดาลให้ทุกท่านจงมีความสุขตลอดปีใหม่ปีนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะของงานเทศกาล สงกรานต์นะคะเรียกได้ว่าในตำบลหัวไผ่ซึ่งมีเก้าหมู่บ้านประชากรประมาณกว่า ห้าพัน คนนั้นเรามาร่วมกิจกรรมกันและนี่ก็คือหนึ่งตัวอย่างของความรักความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจของชุมชนในอำเภอเมืองอ่างทองค่ะเราพบกันใหม่นะคะที่ฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์อาจารย์พุ่ม AngthongNews ในนามครอบครัวข่าวอ่างทองค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ